ตอนนี้เรามีน้องรักแท้ น้องหมอนอิง
น้องหมอนอิงครับแล้วก็น้องเอครับ
น้องเอเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมีซิงเกิลที่ทำกับ พอ
ใช่ครับกับพี่พอลคิมครับ
คิมด้วย ก็จะเป็นอีกน้องหนึ่ง
อีกน้องหนึ่งครับน้องคนนี้ก็ชื่อเพราะเหมือนกันครับ
อืม เหรอ
เพลงก็เพราะเหมือนกันครับ
เหรอ เนี่ยชอบพูดให้อยากแล้วก็เนี่ยน้องน้องนิวก็บอกพี่ได้แค่นี้ คือตอนแรกอันนี้เราอึดอัดไหมเราอยากแบบนิดนึงไหม
ยากครับ
อยากเลยใช่ป่ะ
อยากแบบฮัมให้ฟังจังเลยครับสักหนึ่งพยางค์ได้ไหมครับหนึ่ง
หน่อยหน่อยหน่อย spoil เออ ลองหนึ่งพยางค์พี่จะได้อะไรอาสามไหมสามไหมสามสาม
อุ้ยจะโด
ลองดูลองดู
นสาปไหมอะครับ <laughs> อุ้ยไม่เอาดีกว่าอุ้ยไม่เอาดีกว่าครับยังไม่ได้เดี๋ยวใกล้ๆค่อย spoil
สามสาม อ่ะ งั้นหนึ่งงั้นหนึ่งหนึ่ง
เอ้ยร้องยังไงแล้วนะครับ
ยังไง <laughs> พอจะ spoil ได้หนึ่งคำ
<laughs> แค่นี้ครับ
โอเค ได้แค่นี้เราก็ดีใจ อันนี้คือ spoil เล็กๆน้อยๆนะคะ
เล็กน้อยจริงๆครับ
เดี๋ยวรอติดตามเร็วๆนี้เนาะไม่ต้องรอนาน เพราะว่าไวๆนี้อย่างที่น้องนุนิวบอกนะคะ